สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและลูกๆแจ้งวิทยาที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูจุ๊บนะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้ในหน่วย เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร และในวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่อง ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เรามาอ่านคำคล้องจองกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง ก๊อกก๊อกก๊อก คำคล้องจอง ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใคร เคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้ากระต่ายหูยาว ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เจ้าจระเข้ฟันยาว
ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารกันค่ะ เทคโนโลยีหมายถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่คนเราคิดค้น สร้างและพัฒนาขึ้นในการสื่อสารทำงาน ค้นหาความรู้ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่สะดวกและรวดเร็วนั่นเองค่ะ ส่วนการสื่อสารหมายถึงการรับส่งข้อความและการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบุคคลหรือสถานที่ผ่านช่องทาง เพื่อให้ทราบข่าวสารเรื่องราวในรูปแบบต่างกันไป เช่น การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และการดูค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูความสำคัญของเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารกันค่ะ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารทำให้เราสามารถรับรู้ข่าวสาร ข้อมูล ความเคลื่อนไหว หรือการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้น และทำให้เราได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากสื่อต่างๆด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคือ สะดวกรวดเร็วต่อการติดต่อสื่อสาร ไม่ต้องใช้เวลานาน ที่สำคัญยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้จากระยะไกล โดยไม่ต้องเดินทางไปหากันด้วยตนเองนะคะ และความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถสืบค้นข้อมูลหรือสอบถามจากผู้รู้ ผ่านเครื่องมือสื่อสาร หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ง่ายและรวดเร็วด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้เรียนรู้เรื่องความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารกันไปแล้ว เด็กๆคงได้รับความรู้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ครูจุ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ